เปิดบ้านหรูบ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาของเอ๋ชนม์สวัสดิ์สถานที่บำเพ็ญกุศลและสวดพระอภิธรรม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมที่หลังจากเมื่อวานนี้ 30 มีนาคม 2566 เจ้าตัวได้เกิดอาการหมดสติในช่วงระหว่างซ้อมแข่งรถที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยได้ถูกหามส่งโรงพยาบาลหลังเดินทางไปซ้อมแข่งรถแล้วเกิดหมดสติซึ่งคาดว่าเกิดจากอากาศร้อนทำให้เกิดอาการฮีทสโตรกและเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งบ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นบ้านหลังใหญ่อลังการมีสีขาวล้วนและด้วยความที่คุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์ชอบแม่น้ำจึงมาสร้างบ้านอยู่ริมน้ำและไม่ค่อยได้เปิดบ้านให้ใครเข้าไปถ่ายทำค่ะซึ่งเมื่อไหร่ที่เจ้าตัวมีเวลาว่างคุณเอ๋ก็มักจะเล่นเจ็ตสกีและแข่งรถยนต์ซึ่งภายในบ้านนั้นก็ยังมีรถยนต์คลาสสิกสุดหรูจอดเรียงรายไว้อย่างมากมายค่ะนอกจากนี้ค่ะภายนอกบริเวณบ้านยังมีท่ารถไว้สำหรับจอดเรือและเจ็ตสกีอยู่บริเวณริมแม่น้ำของบ้านด้วยพร้อมทั้งยังมีสวนหย่อมให้ความรู้สึกสดชื่นสบายตาอยู่ภายในบริเวณบ้านก็ต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่หรูหราและสวยงามมากๆสมกับเป็นบ้านของนักธุรกิจคนดังจริงๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ